คือภัยพิบัติรอบนี้ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นเรื่องของ สภาวะโลกร้อน
อ่าฮะ
อากาศร้อนขึ้น
ค่ะนะคะ
ลุ่มน้ำสายบุรีลุ่มน้ำโกลกเนี่ยลุ่มน้ำบางนาราลุ่มน้ำปัตตานีเป็นภารกิจของทุกองค์กรก็ได้นะ
ขึ้น อ่า
ไม่ว่าจะทำเรื่องสิ่งแวดล้อมทำเรื่องสันติภาพ
อือฮึ
ทำเรื่องการศึกษา
ค่ะ
ทำเรื่องวัฒนธรรม
ค่ะสวัสดีค่ะรายการ Blue Talk นะคะ by โซรยาจามจุรีนะคะของสำนักส่งเสริมและบริการวิชาการม.ปัตตานี EP นี้ค่ะเราจะทอล์กกับคุณหมอสุพัฒน์ หาสุวรรณกิจนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลสะบ้าย้อยประธานชมรมแพทย์ชนบทนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์กรแพทย์อาสาของกระบวนการแพทย์ชนบทที่เพิ่งจะได้รับรางวัลแม็กไซไซ ประจำปีนี้ซึ่ง
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและก็ที่ผ่านมานะคะเวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือก่อนหน้านี้นะคะคือโควิดเนี่ยคุณหมอและก็ชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยก็จะมีบทบาทที่แข็งขันมากเลยในงานด้านมนุษยธรรมเพื่อช่วยเหลือพี่น้องนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะคะงั้น EP นี้ค่ะเราก็จะให้คุณหมอช่วยกันถอดบทเรียนแบบรวบรัดเนาะ
ครับ
มีข้อค้นพบบทเรียนสำคัญอะไรที่น่าสนใจจากการเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมที่ผ่านมาที่จะเป็นประโยชน์ต่อการปรับตัวของเรานะคะในการใช้ชีวิตกับภัยพิบัติน้ำท่วมและก็สถานการณ์ โลกรวนโลกเดือดนะคะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับอาจารย์โสรยา
ค่ะค่ะ ค่ะเราเริ่มเลยค่ะ
ก็ ครับ
คุณหมอคะมีข้อค้นพบอะไรที่สำคัญจากกรณีของน้ำท่วมโดยเฉพาะใต้ล่างที่ผ่านมา
ก็ คือภัยพิบัติรอบนี้ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นเรื่องของ สภาวะโลกร้อน
อ่าฮะ
อากาศร้อนขึ้น
ค่ะ
อุณหภูมิโลกสูงขึ้น
อือฮึ
ทำให้ปริมาณไอน้ำที่ลอยขึ้นไปบนฟ้านี่เยอะแล้วฝนก็ตกหนักฝนก็จะตกแบบเรนบอมคือตกชุดใหญ่
อืม
น้ำท่วมก็จะมาเร็ว
ค่ะ
แรงแล้วก็ท่วมสูง
ค่ะ
ครับอันนี้ชัดมากคราวนี้ในมุมที่ผม ประสบการณ์ก็จะเป็นเรื่องคนไข้เรื่องสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าหัวใจสำคัญเลยคือ เรามีการจัดการที่เตรียมพร้อมไม่ดีพอจริงๆยกตัวอย่างเช่นผมมีคนไข้คนหนึ่ง ใช้เวลาเดินทางจากบ้านคือเขาท้องเขาคลอดเขาเจ็บท้องคลอดครับ
อืม
เขาใกล้คลอดแล้วก็เจ็บท้องคลอด
ค่ะ
เดินทางจากบ้านเนี่ยต้องหาเรือออกมาด้วยความยากลำบากมากกว่าจะได้เรือ
อืม อืม
มาถึงโรงพยาบาลก็กว่าจะมาถึงโรงพยาบาลได้ก็มาต่อรถ6ล้อ
ค่ะ
แล้วก็มาต่อรถพยาบาลที่ไปรับตรงจุดที่น้ำน้อย
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะมาถึงโรงพยาบาล
อือฮึ
พอมาถึงโรงพยาบาลเราก็ต้องส่งต่อนาทวี เนื่องจากว่าเป็นผู้ป่วยที่ผ่าท้องคลอด
อืม อืม
ถ้าให้คลอดเองมีโอกาสมดลูกแตกสูง
อืม
ก็ต้องดิ้นรนส่งโรงพยาบาลนาทวีให้ได้
โทษนะคะคุณหมอแล้วโรงพยาบาลเรา
เราผ่าท้องคลอดไม่ได้ เราไม่มีหมอสู
อ๋อ
เราคลอดทั่วไปได้เป็นต้น
อ๋อ อ๋อค่ะ
คราวนี้ฐานข้อมูลคนคลอดที่ใกล้จะ คนคลอดที่เคยผ่าท้องแล้วก็ใกล้คลอดในช่วงฤดูน้ำท่วม
อืม
มีไหม
อืม
ไม่มีนะ
ค่ะ
มีแหละแต่ไม่มีการจัดการให้ดีพอ
อือฮึ
จริงๆเราก็พอรู้แต่เราไม่ได้จัดการให้ดีพอเป็นต้น
ค่ะ
งั้นผมว่านี้ตัวอย่างที่ชัดมาก
ค่ะ
ก็เราเจอเคสแบบนี้2เคสครับ
เขาปลอดภัยไหมคะในที่สุดแล้ว
เคสหลังนี่เขาปลอดภัยเพราะว่าก็มาวันที่น้ำใกล้รถ
ค่ะ
เราสามารถส่งต่อด้วยรถพยาบาลไปที่โรงพยาบาล
อา
ไปจนใกล้โรงพยาบาลนาทวีโรงพยาบาลนาทวีเอารถ6ล้อมารับ
ค่ะ อาค่ะ
แล้วก็ไปคลอดที่นาทวีทัน
อา ค่ะ
แต่มีเคสหนึ่งเคสนี้มาวันที่มาแบบเดียวกันนะครับคือเป็นคนที่เคยผ่าท้องแล้วก
อืม็
ต้องส่ง
อืมค่ะ
ครับ แล้วเราตามรถทหารไม่ได้เพราะว่าอันนี้เราต้องฝ่าน้ำไปนาทวีเหมือนกัน
อืม อืม
เราตามรถทหารไม่ได้ สุดท้ายเราก็ได้ความร่วมมือจากท่านนายอำเภอก็ช่วย ประสานรถของโรงไฟฟ้าชีวมวล ที่สะบ้าย้อยลุงทิวาเขาก็เอารถ10
ค่ะ อือฮึ
ล้อ
ค่ะ
มาพาคนไข้เราไป
อือฮึ
ยกตัวอย่างพวกนี้เห็นชัดเจนว่าคือผมคิดว่าสิ่งที่ชัดมากคือเรา เตรียมความพร้อมไม่ดีพอถ้าสุดยอดคือเราต้องมีฐานข้อมูลผู้ป่วย
อืม อือฮึ
ครับผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่เป็นโรคที่ ต้องการการดูแลเป็นพิเศษเช่นผู้ป่วยฟอกไตผู้ป่วยใกล้คลอด
อืม ค่ะ อือฮึ
หรือผู้ป่วยที่มีภาวะที่ต้องใช้ยาฉีดอินซูลินหรืออะไรสมมติอย่างนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วพอน้ำท่วมปุ๊บ
อืม
เรารู้
อือฮึ
เรานี่คือไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลนะครับเราที่ผมคาดหวังเราคือกำนันผู้ใหญ่บ้านรู้
อือฮึ
เราคือท้องถิ่นอบต.รู้
ค่ะ
ว่ามีคนไข้อยู่ตรงไหน
อือฮึ
น้ำใกล้ท่วมถ้าจำเป็นต้องอพยพเขาออกมาก่อน
อืม
มานอนโรงพยาบาลเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราจะได้ดูแลได้
อืม
เมื่อช่วง วันที่น้ำท่วมหนักที่ปัตตานีครับ
ค่ะ
กลุ่ม เครือข่ายบัณฑิตปัตตานีโทรหาผมตอน
อือฮึ
5 ทุ่ม
อืม
บอกว่ามีเคสคนหนึ่งให้ผมช่วยดูวิดีโอด้วยเขาเข้าไปถึงบ้านชาวบ้านที่ท่ากำชำได้
ค่ะ
ชาวบ้านเป็นคนเป็นผู้หญิงที่ต้องฟอกไต ฟอกเลือดครับก็ไม่ได้ฟอกมา3 วันแล้วแล้วก็เหนื่อยหอบเพราะว่าน้ำเกินจริงๆเขาต้องไปฟอกแต่เขาออกจากบ้านไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
เครือข่ายนี้ก็ส่งรูปให้ผมดูว่าจะทำอะไรได้บ้างอาการขนาดนี้จะแย่หรือเปล่า
อือฮึ
ผมก็บอกว่าแย่มาก
อืม
ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย
ค่ะ
ต้องเอาไปโรงพยาบาลให้ได้เพื่อไล่น้ำเพื่อฟอกไตฉุกเฉิน
อืมอืม ค่ะ
ก็สุดท้ายก็ชาวบ้านก็ช่วยกันหาเรือ
อืม
เอาออกมาแล้วต่อรถ6 ล้อ
ค่ะ
กว่าจะต่อรถ6 ล้อได้แล้วก็จาก6 ล้อไปต่อ10 ล้อเพื่อเข้าเมืองปัตตานีให้ได้
อือฮึอือฮึ
สุดท้ายก็ถึงโรงพยาบาล
ค่ะ
รอด
ค่ะ
ซึ่งชี้ให้เห็นว่าการเตรียมตัวของ
อืม
การจัดการผู้ป่วยยังไม่ดีเลยอันนี้พี่คิดว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่อยากบอกทุกท่านครับ
ค่ะ อืมอันนี้คือในมุมที่คุณหมออยู่โรงพยาบาลแล้วก็ช่วยเหลือคนไข้นะคะ
ครับ
โอเคคุณหมออยากโฟกัสเฉพาะอันนี้หรือว่าคุณหมออยากจะพ่วงพูดในเรื่องอื่นที่เป็นข้อค้นพบจากงานในส่วนอื่นด้วย
ครับอันอื่นเราก็พบว่าจริงๆมีคนอยากช่วยชาวบ้านเยอะครับ
ค่ะ
ปรากฏการณ์ของ3จังหวัดนี้ผมคิดว่าเป็นปรากฏการณ์น้ำท่วมที่มีผู้คนทั้งในพื้นที่เองและนอกพื้นที่อยากช่วยเยอะ
อืมนอกพื้นที่ค่ะ
ครับ ก็มีพี่น้อง
มีกลุ่มพวกจิตอาสาเยอะมากนะ
จิตอาสาโทรถามผม สะบ้าย้อยจะให้ช่วยตรงไหน
อา
ถ้าบอกตรงๆผมก็ตอบไม่ได้
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้
อา
connection ของฐานข้อมูลในการช่วยเหลือเราไม่รู้จริงๆครับ
อือฮึอือ
ลูก พยาบาลชุมชนของผมนัดกันว่าโรงครัวโรงพยาบาลช่วยกันทำกับข้าวดีกว่า
ค่ะ
วันละ250กล่องเพราะว่าเรารู้สึกว่าชาวบ้านไม่ได้อยากได้ยา
อือฮึ ค่ะ
น้ำกัดเท้าแต่ชาวบ้านอยากมีข้าวกินและมีน้ำสะอาดดื่ม
อือฮึ
งั้นเอาไปแจก
ค่ะ
ปัญหาคือเอาไปแจกที่ไหน
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าชุมชนไหนได้แล้ว
อืม
ชุมชนไหนยังไม่ได้
ค่ะ
อันนี้เป็นความจริงเลย
อืม
ปรากฏว่าเราก็ต้องไปหาช่องทางเองคุยกับทหารคุยกับผู้ใหญ่บ้านคุยเป็นคนๆสุดท้ายเราก็คิดว่าอ่ะบ้านน้ำค้างยังไม่ได้เราก็มุ่งไปบ้านน้ำค้าง
อืม
แต่จริงๆอาจจะมีอีกหลายบ้านที่ยังไม่ได้แล้วไม่รู้ไม่มีใครบอกข่าว
ค่ะ อืม
งั้นจริงๆเครือข่ายการช่วยเหลือเนี่ยมันน่าปวดหัวจริงๆครับ
อืม
แล้วผมไปเยี่ยม เคสที่จุดที่เป็นศูนย์พักพิง ของอำเภอครับ
ค่ะ
ที่นั่นสิ่งที่เราพบคือมีชาวบ้านมาอยู่ที่นั่นประมาณ100ครอบครัว
อือฮึ
จากบ้านเลแบง ซึ่งเป็นจุดพักพิง
ค่ะ
เราพบว่าที่นั่น ข้าวกล่องเหลือเฟื
อืม
อมากจนชาวบ้านบอก หมอเอาข้าวกล่องกลับไปกินด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบูด
อะฮะ
ครับชาวบ้านแจกข้าวกล่องให้แพทย์และผู้คนที่ไปช่วยชาวบ้านบอกเอาไปกินด้วยเดี๋ยวมันจะบูดเดี๋ยวเขากินไม่ทันเพราะมันเยอะเกินไป
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
คือมันเห็นถึงปรากฏการณ์ของ การจัดการทรัพยากรการจัดการความช่วยเหลือที่ไม่มีระบบเอาซะเลยจริงๆไม่มี center ไม่มีศูนย์กลางซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าถ้ามีมันจะช่วยชาวบ้านได้ดีขึ้นมากครับ
อืม อือฮึ อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมค่ะนั้นเรื่องของ ระบบข้อมูลนะคะ
ครับ
อันนี้สำคัญมากๆแล้วเราก็ยังขาดเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามันจะทำให้ดีขึ้นค่ะคุณหมอในเรื่องของ ข้อมูลเหล่านี้เพื่อการจัดสรรทรัพยากรมันจะได้กระจายอย่างทั่วถึง อันนี้คุณหมอจะมีข้อเสนอยังไงบ้างในแง่ของข้อมูลแม้แต่ข้อมูลที่คุณหมอบอกว่าเรื่องคนไข้เองเนาะ
ก็ ครับ
รวมไปถึงเรื่องความช่วยเหลือแล้วก็อื่นๆเนี่ยค่ะ
เรา ผมก็คิดนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเรามีสองอย่างที่ต้องทำพร้อมกัน
ค่ะ
อย่างแรกก็คือ ภาครัฐ
อือฮึ
ภาครัฐก็คงต้องมีนายอำเภอหรือว่ากำนันประจำตำบลเป็นศูนย์กลางให้ได้
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
หรือว่าตัวท้องถิ่น
อือฮึ
อบต.เทศบาลต้องเป็นศูนย์กลางในการจัดการฐานข้อมูลภาครัฐแล้วก็ความช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
ในนามรัฐให้ได้
ค่ะค่ะ
แต่ว่า เราภาคประชาชนเราก็ มี ความรู้สึกที่เราประสบพบเห็นในอดีต
อือฮึ
ยาวนานคือ
อือฮึ
เราจะไว้ใจรัฐได้แค่ไหน
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นความจริงนะเป็นความรู้สึกนั่นจริงๆผมก็รู้สึกว่าในความเป็นจริงถ้าเป็นไปได้ภาคประชาชนถ้าสามารถสร้างเครือข่ายการจัดการภัยพิบัติได้จริงนะ
อืมค่ะ อือฮึ
คือพอถึงฤดูกาลหนึ่งก็มารวมตัวกัน
ค่ะ
แล้วก็มาช่วยกันวางแผนการจัดการแล้วก็จริงๆภาคเอกชนหรือภาคประชาชนก็ระดมความร่วมมือได้มากไม่แพ้กันนะครับ
อืมอืม
ผ่านเครือข่ายเพื่อนฝูงการโทรการร่วมกันบริจาคจากภาคอื่นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็น่า จะบรรเทาความเดือดร้อนแต่ต้องมีทีมกลางที่คอยจัดการว่า
อืม
ไข่ที่บริจาคมา 1,000 ฟองจะไปตรงไหนข้าวจะไปตรงไหนยาจะไปตรงไหนเอ๊ะ
อืม อืม
มีรถ6ล้อมาคันหนึ่งมีเรือมาลำหนึ่ง
อืม
จะให้ไปรับคนที่ไหนก่อนดีเพราะว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะไปไหนในความเป็นจริงก็จะรับอยู่รอบๆใกล้ๆโอเคละได้ช่วยแล้วล่ะ
อืม อืม ค่ะ
มีความรู้สึกดีแต่จริงๆมีผู้คนที่เดือดร้อนที่ไกลๆที่ไปไม่ถึงไฟก็ดับโทรศัพท์ก็หมด
อือฮึ ค่ะ อืม อืม
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นว่ามีองค์กรภาคสังคมนะคะ
ครับ
หลายองค์กรที่เขาสนใจเรื่องการจัดทำฐานข้อมูลอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เริ่มจะคล้ายๆกับจะมีจัดระบบแล้วก็ให้มีการป้อน
ครับ
ข้อมูลเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะใช้ประโยชน์อะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคมันอาจจะเป็นเพิ่งจุดเริ่มต้น เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยคราวต่อไปก็คงจะพัฒนา
จริงๆอาจจะเป็นภารกิจของทุกองค์กรก็ได้นะ
งานนี้ให้ดีขึ้น อ่า
ไม่ว่าจะทำเรื่องสิ่งแวดล้อมทำเรื่องสันติภาพ
อือฮึ
ทำเรื่องการศึกษา
ค่ะ
ทำเรื่องวัฒนธรรมแต่พอในยุคที่คิดว่าใกล้ถึงช่วงภัยพิบัติทุกคน
ค่ะ อือฮึ
ทุกคนต้องมีบทบาทหน้าที่มาช่วยเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องกลางและเรื่องใหญ่
ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะคุณหมอคะแล้วบทบาทของกลุ่มก้อนที่เรียกว่าเป็นจิตอาสาทั้งหลายนะซึ่งคึกคักมากแล้วก็ทำงานกันแบบเต็มที่ทั้งในทั้งนอกนะจากนอกพื้นที่เนี่ยก็เข้ามาช่วยพื้นที่ทั้งที่พื้นที่ก็มีความเสี่ยงอยู่นะ
ครับ ครับ
มีความเสี่ยงพื้นที่เราไม่เหมือนกับพื้นที่อื่นนะพื้นที่อื่นเขาไม่มีสถานการณ์ความไม่สงบสมมติน้ำท่วม
อืม
อย่างที่เกิดขึ้นเชียงรายเชียงใหม่อะไรพวกนี้นะก็ เข้าไปช่วยได้เต็มที่หลายร้อยองค์กรแต่ตรงนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดแต่ก็ยังเห็นว่ามีพี่น้องที่เขาไม่ทอดทิ้งเรานะคะแล้วก็มาช่วยเต็มที่เราเห็นพลังของมนุษยธรรมที่มัน
ใช่ใช่
ไร้พรมแดนเนาะทางเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมแต่ว่าอย่างว่าล่ะค่ะเรามันจิตอาสานะกลุ่มองค์กรพวกนี้จิตอาสา คุณหมอเห็นว่าถ้าเกิดว่า มันจะเติมเต็มในเรื่องอะไรที่จะทำให้กลุ่มก้อนเหล่านี้สามารถทำงานได้แบบ ได้มากขึ้นช่วยพี่น้องได้มากขึ้น เรื่องทรัพยากรอันนี้ก็สำคัญนะส่วนใหญ่ก็เป็นการบริจาค
ใช่ใช่
รัฐจะต้องหนุนเสริมยังไงบ้างอะไรเงี้ยนอกจากตัวเขาเองช่วยพี่น้องกันเองรับบริจาคแล้วก็เอามาช่วยอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอจะมีข้อเสนออะไรไหมตรงนี้
คือ ทรัพยากรรัฐ โดยกฎระเบียบของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ภาคประชาชนใช้ไม่ได้ หรือใช้ยากถ้าใช้ต้องเราต้องเป็นคนจัดการก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมจะเอายาไปให้อสมผมต้องเป็นคนเบิกยา
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วผมก็ต้องเอาให้อสมเป็นคนแจกจ่าย
ค่ะ
ผมต้องทำทะเบียน ว่าอสมบ้านไหนเอาไปกี่ชิ้นกี่ซองเผื่อสตงตรวจสอบเผื่อองค์กร
อือฮึ ค่ะ
เจ้านายตรวจสอบ
อือฮึ
ซึ่งมีความยุ่งยากสูงการจัดซื้อจัดจ้างถึงจะ
อืม
บอกว่าในช่วงภัยพิบัติจะมีเหตุยกเว้นแต่ก็มีความเสี่ยงที่จะถูกเล่นงาน
อืม
ย้อนหลังก็ได้อยู่
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับดังนั้น โดยส่วนตัวผมก็ไม่คิดว่าภาครัฐจะมีความคล่องตัวนะครับ
อืม
ผมก็ยังคิดว่าการระดมทรัพยากรจากเพื่อนผองน้องพี่จากผู้บริจาคจากผู้มีจิตศรัทธากันเอง
อืม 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 ค่ะ
อันนี้แหละน่าจะเป็นพลังที่เร็วกว่าแล้วก็ดีกว่า
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าความยากก็คือว่า พอระดมมาแล้วจะไปตรงจุดไหน
อืมแล้วกลับมาเรื่องข้อมูลอีก
อันเนี้ยที่งงใช่ที่งง
<laughs> ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างกรณีของชมรมแพทย์ชนบทอันนี้ก็เหมือนกันหลักๆก็คืองบบริจาค
ใช่ครับ
แล้วก็โครงการที่ไม่ได้เป็นงบของรัฐใช่ไหมคะ
ถูกต้อง เพราะ เราก็ไม่ใช่องค์กรรัฐเราก็เป็นเหมือนประชาสังคม
อืม ค่ะ
กลุ่มหนึ่งแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะหรืออย่างบทบาทที่คุณหมอบอกว่าทำครัว ข้าวกล่องวันละ250กล่องอันนี้ก็งบบริจาค
อันนั้นเป็นเงินบริจาคของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ช่วยกันเลย และได้มา 2-3 หมื่นบาท
ใช่ไหมคะ
ครับก็ดีมากเลย
ทำกี่วันคะ
ทำอยู่ประมาณ4วันครับ
ค่ะ
พอสถานการณ์ที่สะบ้าย้อยลดก็เราก็ยุติ
ค่ะค่ะอันนี้ก็มีมาจากน้ำจิตน้ำใจของผู้คนนะที่เป็นบุคลากรของโรงพยาบาลที่ช่วยบริจาค
แต่ผมมีเรื่องที่อยากจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งคือคำว่าเงินบริจาคมันไม่ได้แปลว่าบริจาคช่วยช่วงน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ปรากฏการณ์ของที่หาดใหญ่ครับ
อือฮึ
หาดใหญ่มีกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่ม เขาเรียกว่าเอเซิร์นเอสเซิร์น เป็นสมาคมเป็นมูลนิธิเพื่อดูแลเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ
แล้วเขาก็ระดมทุนกันเองผ่านเงินบริจาคติดกล้องวงจรปิดตามสายน้ำ
อือฮึ อื
คือสายน้ำคลองอุตภเปาให้กล้องวงจรปิดเนี่ยส่องเข้าไปในลำน้ำเพื่อดูระดับน้ำครับ
ม อืม อืม อือฮึ
แล้วก็ส่องในจุดสำคัญสำคัญ20จุดโดยประมาณ
อือฮึ
ตลอดแนวคลอง
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นเลยว่าน้ำจุดหลักๆที่เราจะมองแล้วเอาคลอง30เมตรน้ำขึ้นหรือยัง
อืม
คลองอู่ตะเภาตรงจุดที่ว่าการอำเภอน้ำขึ้นหรือยังคลองรอ1น้ำถึงไหนแล้ว
ค่ะ อือฮึ
เราจะมอนิเตอร์ สี่แยกคลองหวะน้ำท่วมไหมรถผ่านได้ไหม
อือฮึ
แล้วก็ข้อมูลในกล้องวงจรปิดนี้เอาขึ้นคลาวด์
อืม
แล้วขึ้นเว็บไซต์
ค่ะ
search ได้หาดใหญ่ climate หาดใหญ่ city climate org อะไรเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วทุกคนก็ไปดูกล้อง
ค่ะ
แล้วตัดสินใจเองว่าฉันจะขนของไหม
อ่า
ว่าบ้านแต่ละคนสูงต่ำไม่เท่ากันทำเลอยู่ต่างกัน
อืมอืม
โดยที่มันเป็นรูปธรรมกว่า อุตุนิยมวิทยาที่บอกฝนตก 70% ของพื้นที่อะไรเงี้ยนะหรือว่าธงแดงธงเขียวซึ่งมันงงๆในบางพื้นที่ว่าบ้านฉันจะโดนไหม
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งผมคิดว่ารูปธรรมนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ
ค่าเน็ตค่าไฟเขาก็จ่ายจากมูลนิธิซึ่งมูลนิธิก็ระดมทุนเอา
อืม
เป็นการ ระบบเตือนภัยที่จัดการโดยสมบูรณ์
อืม
ที่ องค์กรรัฐก็ช่วยบ้างก็คือช่วยลิงก์ข้อมูล
ค่ะ อืม
เรดาร์สทิงพระมาให้ช่วยลิงก์ข้อมูลระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆมาให้อะไรครับ
อืม ค่ะค่ะอันนี้ถือว่าเป็น good practice เนาะเป็นกรณีศึกษาที่ทำได้ดีนะคะ
ใช่ใช่ ผมคิดว่าลุ่มน้ำสายบุรีลุ่มน้ำโกลกเนี่ยลุ่มน้ำบางนาราลุ่มน้ำปัตตานี
อืม
ถ้ามีแบบนี้ชาวบ้านจะนึกภาพออกครับว่าโดยเฉพาะในเขตเมืองนะว่าฉันต้องขนของหรือยัง
อืม อืม
ครับ
ค่ะคุณหมอคะอันนี้เราก็ผ่านน้ำท่วมมาแล้วก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูเยียวยาเนาะแล้วก็โอเคก็จะมีเงินช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐ9,000 บาทนะคะ
ครับ
แล้วก็โอเคเราก็ต้อง คนที่ประสบภัยก็กรอกข้อมูลนู่นนี่นั่นแล้วก็ส่งไปแล้วก็รอเงินที่จะออกมาช่วงนี้เนี่ยคุณหมอมีอะไรที่เป็นข้อค้นพบข้อห่วงใยหรือว่าข้อเสนอแนะเพื่อที่จะทำให้การฟื้นฟูเยียวยานั้น มันโอเคประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางสามารถเข้าถึงหรือเป็นการฟื้นฟูเยียวยาที่มากกว่าตัวเงิน
ใช่ใช่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม ค่ะ
ก็อย่าง ชาวประมงคนเลี้ยงปลาในกระชังก็หมดเนื้อหมดตัวบางบ้านหมดเนื้อหมดตัวจริงๆเพราะบ้านโคลน
อือฮึ ค่ะ
ข้าวของไม่เหลือ
อือฮึ
สินค้าร้านค้าเงินเก็บหายหมด
ค่ะ
จะทำยังไงเงินเยียวยา 9,000 ก็เป็นภาพรวมใหญ่ๆเชิงระบบซึ่งก็คงเยียวยาได้สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบแต่เพียงเล็กน้อยก็แค่
อืม ค่ะ ค่ะ
9,000
ค่ะ
แต่คนที่รับผลกระทบมหาศาลนี่
อืม
มันจะพอได้ยังไงนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายการจัดการในพื้นที่มากครับ
อืมอืม
งั้นผมคิดว่าหน้าที่ขององค์กรภัยพิบัติในอนาคตเนี่ย
อืม
มันจะต้องมาทำหน้าที่เรื่องเยียวยาด้วย
ค่ะ
ในวงเมื่อกี้พูดมีกลุ่มที่ทำเรื่องธนาคารเมล็ดพันธุ์
อือฮึ
เขาพูดถึงการที่ถ้าเรามีธนาคารเมล็ดพันธุ์เราก็เอาเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้มาให้กับเกษตรกรบางบ้านที่น้ำท่วมเพราะหลังน้ำท่วมเขาได้ปลูก
ค่ะ อือฮึ
พืชผักปลูกอะไรต่อไปได้โดยที่เขาไม่ต้องเอาเงินไปซื้อ
อือฮึ ค่ะ
ครับเป็นต้นนะเป็นต้นผมคิดว่ามันมีรูปธรรมของความช่วยเหลือหลังเยียวยาซึ่งไม่ใช่เป็นตัวเงินแต่เป็นเรื่องของการช่วยเหลือ
อืม ค่ะ
เพื่อให้เขาสามารถตั้งตัวได้ให้เขากลับมาทำอาชีพได้เขาต้องเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะบางคน
อืม ค่ะ อืม
เพราะเครื่องมือทำมาหากินไปหมดแล้วจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยครับเรื่องสร้างบ้าน
ค่ะ ค่ะ จะช่วยเรื่อง ค่ะ
อะไรเป็นต้น
เออค่ะเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องอาชีพเนาะอันเนี้ยสำคัญแล้วก็กลับมาเรื่องสาธารณสุขค่ะคุณหมอหลังภัยพิบัติเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะเจอโรคอะไรกันบ้างแล้วก็ทางหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขเนี่ยต้องรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆผมว่าภาคใต้เราข้อดีคือน้ำมาเร็วไปเร็วครับ
อืม
พอน้ำมาเร็วไปเร็วเนี่ยไม่ท่วมขัง
ค่ะ
เหมือนภาคกลางนะครับ
อือฮึ
ก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บน้อยครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็น้ำกัดเท้าก็ปัญหาเล็กๆก็โอเค
น้ำกัดเท้าอย่างเดียว <laughs> เล็กๆค่ะ
พอน้ำแห้งภาวะน้ำกัดเท้าก็ดีขึ้นก็ทายานิดหน่อย
อะฮะ โรคอื่น
ก็ดีขึ้นโรคฉี่หนูอาจจะมีบ้างท้องเสียจะมีบ้าง
ๆอ๋อ อะฮะ
แต่ว่าเนื่องจากน้ำมาเร็วไปเร็ว
ค่ะ
ก็ จำนวนผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นโรคเหล่านี้ก็จะไม่มาก
อืม ค่ะ แล้วเรื่องสุขภาพจิตล่ะคะคุณหมอบางคนแบบ
ครับอันนี้น่าเป็นห่วงกว่ามากครับ
เนาะมากกว่าเนาะ
มากกว่าเยอะ
มากกว่าทางกาย
ครับ
นะคะ
ใช่
อย่างนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสภาพจิตใจอะไรพวกเนี้ยค่ะคุณหมอต้องเอาเข้าจริงต้องทำงานหนักเนาะ เครียดกดดันสูญเสียอาชีพสูญเสียบ้านค่ะคุณหมอ
เราก็ยังทำงานไม่ดีครับคือเรายังทำงานแบบตั้งรับเนาะก็คือรอเข้ามาหาเรา
อืม ค่ะ
แล้วก็มาประเมินสภาพความเครียดกี่คะแนน8คะแนน9คะแนนอ้าวจัดการกินยารักษาไป
อืม อา
แต่ว่าคนที่ไม่มาหาเราเราก็ยังไม่มีกระบวนเชิงลึก
อา แล้วเรื่องทางจิตเนี่ยเนาะมันมา walk in เข้าหาคุณหมอนี่ยาก
ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว
ส่วนใหญ่เขาก็ไม่
ไม่คิดว่าเขาไม่คิดว่าเขาป่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
คิดว่าจะมา ใช่ไหมครับ หรือไม่คิดว่าเราจะช่วยได้เพราะจริงๆหลายเรื่องเป็นเรื่อง เราก็ช่วยได้น้อยนะครับเพราะเราก็ช่วยจ่ายยาให้เขาหลับดีขึ้น
ค่ะ อา
คิดน้อยลงแต่จริงๆภาวะ
ค่ะ
อาชีพเศรษฐกิจ หนี้สินลูกจะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่อง
อืมอืม
ที่ช่วยยาก
อย่างนี้มันต้องแบบว่าเชิงรุก เช่นหน่วยที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลจิตใจมันอาจจะต้องไปเยี่ยมบ้านใช่ไหมคะคุณหมอแล้วก็เนี่ยค่ะประเมินสภาพจิตใจนู่นนี่นั่น
ครับ จริงๆเงิน
ในแบบไปถึงบ้านเลยอะไม่รู้จะทำได้ไหม
คือเงิน 9,000 ก็ช่วยรวมๆเนาะแต่
อืม
สมมุติในตำบลหนึ่งมีบ้านที่ สภาพแย่มากเนื่องจาก
ค่ะ
บ้านเกือบพังข้าวของหายหมดเป็นบ้านชั้นเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดิมก็ฐานะแย่อยู่แล้ว
ค่ะ
5 หลัง10 หลังนั้น
อือฮึ
ภาครัฐจะมีวิธีในการช่วยเป็นกรณีพิเศษไหมเพื่อให้เขาสามารถ
อืม
ฟื้นตัวเองกลับมาได้อย่างรวดเร็วอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
9,000
อือฮึ
อาจจะ 50,000 100,000
ค่ะ ค่ะ
หรือให้ทุนการศึกษาลูกเป็นกรณีพิเศษ
อืมอืม
หรือสร้างบ้านซ่อมบ้านให้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยครับจริงๆมีหลายวิธีที่ภาครัฐถ้าจะทำจริงจังก็ช่วยได้สบตจะมา take action นี้ได้ไหมอะไรเงี้ยในฐานะที่เป็นองค์กร แห่งความคาดหวังของผู้คน
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ย
ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือสวตเขาก็จะมีงบที่อุดหนุนให้กับภาคประชาสังคมนะ
ครับ
แล้วก็ พอเกิดภัยพิบัติแบบนี้ค่ะ ก็ให้งบส่วนหนึ่งให้กับภาคประชาสังคมทำโครงการเสนอมา
ครับ
เป็นโครงการด้านการฟื้นฟูเยียวยาเป็นโครงการเหมือนเร่งด่วนนะเนื่องจากว่าสวตเขาก็เป็นองค์กรพิเศษเนาะจะมีงบตัวนี้อยู่แต่ที่อื่นไม่มีแบบนี้นะคะผ่านประชาสังคมอะค่ะ
ครับ ก็ดีครับ คือก็ดีคือหลักการเยียวยาก็ทุกคนได้เท่ากันไปก่อน
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ค่ะ
คนเดือดร้อนได้เท่ากันแต่มันจะมีคนที่
อ่า เดือดร้อนมากกว่า
เดือดร้อนมากนั้นเขาต้องมี top up ครั่บคราวนี้ใครจะ
ใช ใช่
top up โอเคผ่านประชาสังคมก็ดีครับเพราะประชาสังคมจะได้เห็นเคส
อืมค่ะ อืม
แล้วก็เจาะจงในการ
ค่ะ
ช่วยเหลือได้แม่นยำกว่าภาครัฐภาครัฐจะไปช่วยคนนี้ไม่ช่วยคนนั้นก็ถูกวิจารณ์
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกวิจารณ์ค่ะถูกว่า
ครับ งั้นบทบาทประชาสังคมจะดีมาก
อ่าค่ะคุณหมอคะกลับมาเรื่องของการเตรียมการในอนาคต
ครับ
เมื่อกี้คุณหมอบอกแล้วว่าที่เราเจอก็คือเราเตรียมการไม่ทัน
ครับ
เนาะนอกจากเรื่องข้อมูลเรื่องเตรียมการไม่ทันนะคะ ถ้าอย่างนั้นบทเรียนตรงนี้ค่ะสำหรับอนาคตเนี่ย คุณหมอจะมีข้อเสนออะไรในเรื่องนี้การรับมือ นะคะ ป้องกันหรือลดผลกระทบให้มากที่สุด
ทฤษฎีเรารู้ไหมเรารู้นะ
<laughs> ค่ะ
เรารู้ว่าเราต้องมีแผนที่แผนผังผู้ป่วยประจำตำบลนั้นใครอยู่ที่ไหนเรารู้
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะค่ะ
แต่แผนผังเนี่ยมันยุ่งในการทำเพราะว่า
อือฮึ ค่ะ
ความเจ็บป่วยมีเป็นแล้วหายเป็นแล้วหาย
อ่าฮะ
มีคนใหม่เกิดขึ้น คนเก่าย้ายที่ย้ายเข้าย้ายออกงั้นจริงๆผัง
อือฮึ ค่ะ
จึงต้องทำกันค่อนข้าง อัปเดตข้อมูลอาจจะทุกเดือน
อืมอ๋อ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำให้การจัดการมีมันไม่ง่าย
ค่ะ
ครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่าหัวใจคือถ้าเป็นปีกสุขภาพนะครับก็ต้อง เรื่องนี้ต้องเป็น ตัวชี้วัดหนึ่งที่สำคัญที่ภาคประชาชนก็ตามจากภาครัฐก็ได้
อืม อืม
ตามจากนายแพทย์สสจตามจากท่านผู้ว่าก็ได้ว่าเราพร้อมไหม
ค่ะ
รอบหน้าน้ำท่วมอีกต้องไม่มีภาวะคนไข้ไตวายติดอยู่ที่บ้านแล้วออกมาไม่ได้แล้วก็
อืม อืม
เกือบตายหรือเสียชีวิต
ค่ะ ค่ะ
คนท้องต้องเอาออกมาก่อนเพราะเขาใกล้คลอด
อืม ค่ะ
คนไข้ติดเตียงต้องไม่มีติดอยู่ที่บ้านแล้วก็รอเรือไปรับอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
จริงๆพวกนี้เป็นตัวชี้วัดของปีกสาธารณสุขได้ เลยนะครับ
อืม ค่ะงั้นการสำรวจข้อมูลในหมู่บ้านชุมชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางต่างๆนะคุณหมออันเนี้ยสำคัญที่จะต้องมีนะคะ
ครับ
เพื่อที่ว่าจะได้ให้การช่วยเหลือได้ ทันท่วงทีนะ อันนี้สำคัญมากอื่นๆล่ะคะคุณหมอในเชิงป้องกัน
อีกอันหนึ่งผมอยากใช้โมเดลหาดใหญ่นะอยากให้
อา
ทุกจังหวัดทุกลุ่มน้ำ
ค่ะ
มีโมเดลเหมือนหาดใหญ่
ค่ะ
คือการเตือนภัยที่ดีเนี่ยสุดท้ายชาวบ้านเขาต้องตัดสินใจเองครับว่าเขาจะขนของไหม
อะฮะ
การตัดสินใจที่ดีที่สุดคือการตัดสินใจหลังจากเขาเห็นข้อมูลด้วยตา
อืม
ครับมีคนบอกว่าอีก3
อืม
วันน้ำจะท่วมไม่มีใครเชื่อครับ ไม่มีใครสนใจ
อืม
เพราะว่าฝนยังไม่ตก
ค่ะ
แต่ว่าการเห็นข้อมูลจากกล้องวงจรปิดด้วยตาเข้าเว็บไซต์เองได้แล้วก็พิจารณาเองได้
อืม อืม
จะช่วยได้มากจริงๆแล้วก็
ค่ะ
คือจะลดความเสียหายได้น้ำท่วมแน่นอน
อืม
เราป้องกันน้ำไม่ให้ท่วมไม่ได้หรอก
ค่ะ ค่ะ
ยากแต่เราสามารถลดความเสียหาย ทั้งชีวิตและทรัพย์สินของเราได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราเตรียมตัว ซื้อข้าวซื้อปลากระป๋อง
ค่ะ
ไม่มีไฟฟ้าเราจะจัดการตัวเองยังไงการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้สำหรับ
อืม ค่ะ ยกของขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆ
อนาคต ใช่สำหรับปีหน้าเนี่ยต้องดีกว่านี้
<laughs> ค่ะ
ไม่ทุลักทุเลแบบปีนี้
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นโจทย์ระดับชาติโจทย์ระดับพื้นที่ของ3จังหวัดได้แล้วเพราะ3จังหวัดก็โดนทุกปีเนาะ
อะฮะ อะฮะ ค่ะเมื่อกี้มีคนเสนอว่าเนี่ยอะไรนะ SMS อย่างน้อยอะ
ครับ
ใช่ไหมต้องเตือนละ ใช่ไหมคะ
แต่รัฐบาลเตือนกับ การดูกล้องเองไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อไม่เท่ากับเห็นกับตาเตือนแล้วบางทีไม่เชื่อ
ใช่ใช่ครับ แล้ว
<laughs> ยังไม่มั่นใจต้องเห็นกับตา
เรา อย่างกล้องวงจรปิดที่สี่แยกคลองหวะ
อะฮะ
ที่สงขลาเนี่ยที่หาดใหญ่
ค่ะ
ผมดูทุกวันในช่วงฝนตกว่าผมจะผ่านคลองหวะเพื่อมาทำงาน
อื ม
จะนะสบายย้อยได้ไหม
ค่ะค่ะ
หรือผมต้องไปทางอื่นเพราะว่ากล้องวงจรปิดมันจะเห็นเลยว่าโอ้มีรถวิ่งได้รถเล็กวิ่งได้อันนั้นผมวิ่งได้ไม่หรือรถเล็กไม่มีใครวิ่งแล้วแสดงว่าผมต้องไปทางอื่นแล้วเราเห็นด้วยตาในหลายๆเรื่องที่
อืมค่ะ ค่ะค่ะ อือฮึ ค่ะ
SMS มันไม่เตือน
อืม
หรือไม่มีใครให้ข้อมูลเรา
ดังนั้นเราอาจจะต้องถอดบทเรียนโมเดลของหาดใหญ่เนาะซึ่งทำโดยองค์กรภาคสังคมนะ
ครับ ครับ
อาจจะมีการขยายผลในเรื่องนี้นะคะคุณหมอ คำถามสุดท้ายค่ะดูสถานการณ์ในอนาคตแล้ว ดูแล้วเราไม่น่าจะรอดนะมันก็จะเกิดภัยพิบัติอย่างนี้อาจจะหนักขึ้นหนักขึ้น
หนักขึ้นแน่นอน หนักขึ้น
เราจะปรับตัวอยู่กับสิ่งเหล่านี้ยังไงคะคุณหมอ
คือผมว่า ถ้าเราดูโมเดลต่างประเทศเนาะญี่ปุ่นหรือว่าไต้หวัน
อืม ค่ะ
แผ่นดินไหวขนาดนั้น
อือฮึ
มีคนตาย3คน2 คนตึกรามไม่พังเขาเตรียมตัวดีเขามีวินัย
อืมอืม ค่ะของเรานี่หลายสิบคนนะคุณหมอ
ใช่
รอบที่ผ่านมาเนี่ย
ทั้งนี้เพราะว่าเขามีระบบการจัดการและการเตรียมตัวครับเราทำได้ครับภัยพิบัติเราหนีไม่พ้นโลกร้อน
อืม ค่ะ อืม
อุณหภูมิโลกสูงขึ้นยังไงฝนก็มาแบบเรนบอม
อืม
ป่าหายหมดแล้วถนนกลายเป็นเขื่อน
ค่ะ
กว่าจะแก้ทุกอย่างได้ก็อีกหลายสิบปีแต่ระหว่างนี้เราจะตั้งรับยังไง
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ จัดการได้จัดการได้สงขลานครินทร์อาจจะต้องเป็นพื้นที่หนึ่งเลยเป็นพื้นที่ช่วยบริหารจัดการความรู้และสร้างกระแสสร้างการเตรียมความพร้อมให้กับผู้คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในบทบาทของสถาบันการ
ใช่
ศึกษานะคะที่จะร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
กับภาครัฐอื่นๆแล้วก็ภาคประชาสังคมด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
คุณหมอมากเลยค่ะที่มาให้ความรู้นะคะข้อค้นพบและก็ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์นะคะเพื่อที่เราจะเอามาใช้ ในการที่จะเป็นข้อมูลสำคัญในเรื่องของการปรับตัวด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคงจะมีการถอดบทเรียนองค์กรที่น่าสนใจนะคะในเรื่องนี้อีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ